ล่าสุด YG ได้โปรโมทภาพของ Blackpink New Single ที่จะมีขึ้นใน August 2020 หรือสิงหาคมปีนี้นั่นเอง แต่ก็ทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ ต้องแบบคาดเดาและสงสัยกัน เพราะจากภาพด้านล่างจะมีเขียนคำว่า featuring และเครื่องหมาย question mark นั่นก็หมายความว่า YG จะมี guest มาให้ featuring กับ Blackpink นั่นเอง แต่จะเป็นใครนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันดู ซึ่งล่าสุดเหล่าแฟนคลับต่างก็ต้องตื่นเต้นกันมากๆ เมื่อ Ariana Grande และ Tommy Brown โปรดิวเซอร์มากดคลิกไลค์ในรูปภาพ New Single Release ใน IG ของเจนนี่ งานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างสงสัยว่าคนที่จะมา featuring กับ Blackpink ใน New Single อาจจะเป็น Ariana Grande ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ขอย้ำนะคะว่านี่เป็นแค่การคาดเดาของเหล่าแฟนคลับเท่านั้น YG หรือต้นสังกัดยังไม่ได้ออกมาบอกนะคะ ว่าจะเป็น Ariana Grande หรือใครใดๆทั้งสิ้น งานนี้ก็ต้องมารอรุ้นนะคะว่าจะใช่ไหม แต่รับรองว่าไม่ว่าใครจะมา featuring กับ Blackpink ใน New Single นี้ ก็ดังเป็นพลุแตกแน่นอนเลยค่ะ และสิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับโปสเตอร์ New Single ใหม่นี้คือ YG ได้ใช้รูปภาพเก่าของสาวๆ มาโปรโมทในโปสเตอร์ใหม่ใน New Single นี้ หรือว่าเป็นไปได้ไหมที่ New Single นี้อาจจะนำเอาเพลงเก่ามา cover ใหม่ หรือไม่แน่ว่าสาวๆ จะใส่เสื้อผ้าในแนวแบบแฟชั่นย้อนยุคกันแน่ งานนี้ก็ยังคงต้องคาดเดากันต่อไป แต่ยังไงซะก็เชื่อว่า Blackpink ไม่มาแบบธรรมดาแน่นอนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเพื่อคุยกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่ออัปเดตข่าวสาร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ